One News ตรงไป ตรงมา
เรื่องราวในทุกๆเช้าที่เป็นไป วันใหม่มีเรื่องอะไร
จะพาคุณเจ้าพระยาไปซ้อมที่จะอุ้มเมียครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าเวลาคุณมีเมียแล้ว ผมจะพาคุณไปแข่งอยู่ที่หมู่บ้านนี้
อ่าฮะ
อ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่เมียใช่ไหมยังไม่มีเมียใช่ไหมเมียยังไม่มาอ้าวไปดูคนมีเมียหน่อยนะครับ
ครับ
<laughs> อ้าวม่วนกันขนาดเลยนะครับกับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสุดสนุกสนานของอบตนาคู่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม ไปเบิงพิธีเปิดก่อนครับ มีคุณพิมะแสงมณีนี่แหละ เป็นหัวหลักใหญ่เลยนะครับ ที่จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อความรักความสามัคคีของคนในชุมชนนี่ อันนี้เมียรุ่นเดอะนะครับ ก็มาเป็นดรัมเมเยอร์กันก่อน
โอ้โห
เมียรุ่นแก่รุ่นกลางรุ่นเด็ก
น่ารัก
ก็มามวนซืนโฮแซวกันนี่มีขบวนพาเหรดนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าตุกสะดึ้งนี่มีมีมีคุกขี้ไก่ด้วย
ตกสะดึ้ง อ่า
แห่มาแบบนี้นะฮะเนี่ยท่านก็มานั่งดูการแสดงนะครับซึ่งกีฬาก็มีหลายประเภทเลย
ฮะ
ก่อนเล่นกีฬาก็ดูเด็กๆเล่นฮูลาฮูปกันก่อน
ฮูลาฮูป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ออกกำลังกายนะ
โอ้ยเก่งนะเก่งเนาะ
อ่า
ฮะ
โอ้อยู่ได้นานด้วยฮะ เคยเล่นทีผมว่าแป๊บเดียวผมก็หล่นแล้ว
ครับ อ่า อ่าท่านก็ดูเด็กๆเล่นกันไปก่อน หลังจากนั้นอ้าวกีฬาเตะปี๊บครับ
เอา
เอาผู้สูงอายุมาเตะไปหูยเตะนี่เดียวแกนี่ถึงกับแบบอุ้ยทำไมมีแรงเท่านี้แล้วก็มีชักกระเยอะด้วยนะฮะ
ไอ้นี่ เออโอ้ยล้มกันเลยเนรนาด
ชักกันไปชักกันมาล้มคว่ำกันเลยทีเดียวนะครับ
อันนี้อะไรนะพี่กระสอบ
วิ่งกระสอบซอยยิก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 เลยฮะคุณป้าคนนี้โอ้ยกองเชียร์ก็สนุกสนานกันจริงๆมีเป่าแป้งด้วยนะครับเป่าแป้งแล้วดื่มน้ำอัดลมโอ้โหกินกล้วยเข้าไปอีกและนี่เป็นการจับปลาไหลปลาช่อนนะครับโอ้โหเอาเรียกว่าขา
<laughs> เก่งมาก กับแป้งขาของ โอ้โห
โอ้ย
หนีบมันเลยทีเดียวเชียวโอ้ยมวนครับมวนแน่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็ลงไปง่มกันครับนี่ได้ปลาช่อนตัวเบล่มเลยเนี่ยนะครับ
โอ้โห
<laughs>
ไม่ธรรมดานะแขก
โอ้ดูสนุกมากเลยฮะ
แล้วปลาช่อนมันลื่นมากนะ
ฮะ
ครับ
นี่มาถึงไฮไลท์ของงานก็คือการอุ้มเมียการแข่งขันอุ้มเมียก่อนอุ้มต้องมีการแต่งหน้าทาปากกันหน่อยให้เมียสวยดูลีลาผัวแต่งหน้าเมียกันหน่อยนะจ๊ะอ้าวเมียนั่งผัวจะแต่งหน้าเมียแล้วเอาที่สวยที่สุด
เออเออเออ ครับ อืม ฮะ อ่า
นี่ตกลงสวยสุดหรือว่าแค้นเมียมาแต่ชาติปางไหนกันเนี่ย
ดูแค้นมากกว่านะ
ฮะอุ้ยดูสิ ไม่พอนะครับได้เวลาเอาคืนเมียแต่งหน้าคืนครับมึงเฮ็ดกูบอกมึงเฮ็ดกูบอกฮะกูกูเอาคืนกูเอาคืน
อ่า สลับกัน อ่ะ
นี่ตกใจหน้ากันเองนะฮะหลังจากนั้นก็วิ่งอุ้มเมียนะครับด่านแรกอุ้มมาเสร็จปุ๊บให้เมีย
อ๋อแต่งตัว
แต่งตัวโดยการใส่เสื้อในและกางเกงในอยู่ข้างนอกนะครับนี่ใส่กางเกงในใส่เสื้อในให้เมียเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในครอบครัวแล้วก็แลนต่อครับแลนต่อแลนแลนแลนเสร็จแล้วป้อนนมเมียหลังจากที่เมียป้อนนมผัวมานานนะครับ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าตอนนี้ป้อนนมเมียป้อนนมผัวพากันสลับกันป้อนกินให้หมดกินให้หมดนะครับโอ้ยผัวจุกแล้วผัวจุกแล้วจุกแล้วบ่ไหวแล้วพ่อเบิดแล้วแลนต่อแลนต่อแลนแลนแลนวิ่งต่อนะฮะก็ซอยยิกซอยยิกซอยยิกไปถึงเส้นชัยคู่นี้ชนะไปเฮ
สลับกันป้อน หมดอ่าหมดแล้วไป เอา เออ
แต่บางคู่ไม่ถนัดกินนม ก็กินกันอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนเขาเข้าเส้นชัยกันไปหมดละแกเป็นคู่สุดท้ายแกยังงงกันอยู่ปกติเนี่ยกินนมอีกประเภทหนึ่งไม่ถนัดนมขวดแกก็เลยช้าหน่อยเนี่ยนะฮะ
อ่า เออ
ก็สร้างสีสันความสนุกสนานให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเป็นกีฬาพื้นบ้านต้านยาเสพติดของอบตนาคู่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมปรบมือสวดๆให้แห้งๆคร
ครับ
โอ้โห
ับ
แข่งอุ้มเมีย
สองคนนี้รีบไปหาเมียซะนะ
<laughs> นะ
จะได้อุ้มเมีย
พี่ด้วยแหละ <laughs> คุณเจ้าพระยาด้วยแหละ
เออ แต่ว่าเสริมความรักในครอบครัวนะ
ชอบมากเลยนะเอา
เออ
เออ
กางเกงในไว้ข้างนอกอ่ะ
น่ารักดี เออสนุกสนานกันไปแต่จริงๆว่ามันมีกีฬาอีกหลายประเภทด้วยนะฮะที่เห็นเขาจับอย่างจับปลาปลาช่อนใช่ไหม
เออ
อ่าจับปลาช่อน
เออนั่นก็สนุกนะเออนะฮะก็
ใช่
สนุกสนาน
กีฬาแบบไทยๆเรา
จับเสร็จก็ไปไปแกงกินกัน
ผม ผมจะส่งคุณ
เออ
นะครับ
เจ้าพระยาไปเตะปี๊บหน่อยไม่รู้จะเตะดังหรือเปล่า
น่าจะไปไกลด้วย
เตะไกลครับผมนักฟุตบอลเก่าครับเรื่องเตะปี๊บไว้ใจผมครับ
ฮะ เออ ไกลไกลแบบนี้ครับปิ้วแปะ
One News ตรงไปตรงมา